สวัสดีครับผมรัฐศักดิ์นะครับผมจากบริษัท ซี ซี เอส Future System นะครับวันนี้จะขออนุญาตนะครับทำการสาธิตสินค้านะครับเป็นตัวเครื่องสแกนเครื่องสแกนนิ้วนะครับผมเพื่อบันทึกเวลาและก็ควบคุมการเปิดปิดประตูด้วยนะครับวันนี้เป็นรุ่น เอฟ เจ็ด ครับผมนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูฟีเจอร์ด้านในนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นการใช้งานอย่างง่ายนะครับผมมีหน้าจอนะครับผมเป็นภาษาไทยนะครับ แจ้งเวลาเข้างานแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้างานนะครับจะมีปุ่มนะครับเพื่อทำการ กดรหัสนะครับแล้วก็เข้าเมนูต่างๆนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวอ่านหัวอ่านวันรุ่นนี้จะเป็นหัวอ่านแบบใหม่ครับเป็นแบบกระจกนะครับ ซึ่งปกติยี่ห้อรุ่นเก่าๆนะครับผมจะเป็นโพลิเมอร์ซึ่งหรือเป็นซิลิโคนซึ่งมันจะอ่านนิ้วนะครับผมใช้อายุการใช้งานเนี่ยจะไม่ค่อยทนทานเท่าไหร่นะครับผมจะต้องเปลี่ยนบ่อยๆแต่วันนี้เนี่ยจะเป็นหัวอ่านแบบใหม่แล้วก็คือเป็นหัวอ่านแบบกระจกนะครับ ด้านหลังนะครับมาดูจะมีพอร์ตเป็นเป็นพอร์ตแลนนะครับสำหรับการดึงสายอ่าครับดึงเวลาเข้างานนะครับผมบันทึกเวลาการเข้างานนะครับ แล้วก็พอร์ตด้านล่างนะครับจะเป็นพอร์ตที่ต่อ power supply นะครับผมต่อไฟเข้านะครับแล้วก็จะมีตัวควบคุมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นควบคุมประตูนะครับต่อกริ่ง นะครับผม อ่าฮะจะมี ground มีไฟต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับผมมีพอร์ตอยู่ด้านหลัง นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานอย่างง่ายๆนะครับเบื้องต้น นะครับผม ต้องการการเข้าต้องการที่จะ บันทึกในส่วนของลายนิ้วมือนะครับผมเก็บลายนิ้วมือใหม่นะครับเข้าไปที่เมนูนะครับกด M ตรงนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับผมเข้าไปที่เมนูผู้ใช้กดโอเค นะครับกดที่บันทึกผู้ใช้ครับถ้าถ้าต้องการที่บันทึกผู้ใช้เลือกเป็นผู้ดูแลก็ได้นะครับสำหรับผู้ดูแลระบบนะครับอ่าเราเลือกที่ผู้ผู้ใช้ก่อน นะครับเสร็จแล้วเราก็เลือกไปที่บันทึกนิ้วนะครับ ถามว่าบันทึกใหม่ไหมกดตกลงนะครับ แล้วก็ กดเข้าไปกดรหัสนะครับเป็นรหัสที่หนึ่งนะครับกดโอเค นะครับเสร็จแล้วเรากดวางนิ้วนะครับ โทษทีครับ เดี๋ยวเรากดโอเคเข้าไปก่อน อ่าครับผมกดรหัสเข้าไปนะครับผมเป็นรหัสสองเลขสองหลักนะครับผม นะครับแล้วก็กดตกลง นะครับเดี๋ยวผมจะวางนิ้วทั้งหมดสามครั้งนะครับ นะครับให้วางนิ้วเดียวกันนะครับผมตัวนี้นะครับ อ่าผมจะวางนิ้วชี้ทั้งหมดสามครั้งเสร็จแล้วก็กดตกลง นะครับ กดตกลง อ่าถ้ากดตกลงก็คือบันทึกนิ้วอ่า user คนต่อไปนะครับอ่ากด ออกมานะครับเพื่อจะออกมาเลยนะครับ ครับทีนี้เนี่ยพนักงานมีนิ้วแล้วนะครับผมทีนี้เราก็สามารถที่จะมา วางนิ้วนะครับเพื่อลงเวลาทำงานแล้วก็เปิดปิดประตูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตวางนิ้วให้ดูนิดนึงนะครับ นะครับ ถ้าร้องนะครับติดแล้วก็ติดแบบเมื่อกี้นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ ก็คือตรงนี้จะส่งทิกสัญญาณไปที่ power supply นะครับผม แล้วก็ไปที่กรอนนะครับ เพื่อทำการเปิดประตูนะครับ ปลดล็อกในส่วนกรอนนะครับ แต่ถ้าเป็นนิ้วที่ไม่ได้บันทึกไว้นะครับนะเป็นบุคคลภายนอกที่มาสแกนนิ้วนะครับ มันจะไม่ผ่านนะครับ ไฟตรงนี้จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวทำทำให้ดูนะครับ นะครับ ตึ๊ดๆคือปฏิเสธนะครับผม จะมีไฟสีแดงขึ้นด้วยนะครับ ถ้าผ่านจะเป็นแบบนี้ เอาใหม่ครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะผ่านเปิดประตูได้แล้วก็ลงเวลาทำงานได้นะครับ ไม่ผ่านก็จะเป็นสีแดงนะครับ นะฮะนะครับ ในส่วนของ ตัวเมนูนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าต่างๆได้ด้วยนะครับ ว่าต้องการตั้ง time zone นะครับ ว่ากลุ่มนี้นะครับต้องการเข้าในเวลา นี้ถึงเวลานี้เท่านั้นนะครับ ผมอีกกลุ่มหนึ่งตั้งได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของหัวอ่านนะครับ จะให้ดูว่าความทนทานความแข็งแรงของหัวอ่านเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม โดยที่เดี๋ยวจะลองใช้ปากกาที่เคาะๆดูนิดนึงนะครับ ว่าแข็งแรงนะครับ ไม่เป็นรอยด้วยนะครับ นี่นะครับ นะครับผมหัวอ่านก็ยังเป็นปกติดีนะครับ สามารถใช้ผ้าเช็ดได้นะครับ ในกรณีที่ว่ามือของพนักงานเนี่ยเปื้อน แล้วก็มาสแกนอาจจะเปื้อนที่หัวอ่านสามารถใช้ผ้าทำความสะอาดได้นะครับ หรือสำลีนะครับ เช็ดได้นะครับ แล้วก็ออกไปที่เมนูก่อน ถ้าต้องการที่จะสแกนนิ้ว นะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับผม ในส่วนของโปรแกรมนะครับผม เดี๋ยวผม ส่งคลิปเข้าไปให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมใน การ สาธิตนะครับตัว เอฟ เจ็ด นะครับ เครื่องเปิดปิดประตูวันนี้ก็ขอจบเป็นแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ